สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะจ๊ะสำบายดีเนาะค่ะพี่น้องค่ะ มาค่ะ มากินข้าวกินน้ำกับแอนนะคะมื้อนี้พี่น้องมีไก่งวงทอดค่ะตำบักหุ่งนะคะ แล้วก็ข้าวสวยร้อนๆค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้นะคะกะอยากสิมาขอบคุณนะคะ เอฟ ซี สุผู้สุคนนะคะ ที่เป็นกำลังแรงใจนะคะให้แอนเนาะ ตอนนี้นะคะแอนกะได้เรียนจบนะคะภาษารัสเซียนะคะหลักสูตรหนึ่งปีเนาะพี่น้องเนาะเรียบร้อยแล้วเด้อค่ะพี่น้องคะต่อไปก็บ่ได้ไปมหาลัยแล้วค่ะพี่น้องนะคะก็สิพยายามนะคะลงคลิปเฮ็ดคลิปดูๆขึ้นนะคะแล้วก็พยายามหาคลิปนะคะแปลกใหม่มาฝากพ่อแม่พี่น้องก็ฝากติดตามนะคะเป็นกำลังใจให้แอนด้วยค่ะคลิปนี้ก็ถือซะว่าเป็นคลิปเอ่อกินฉลองเรียนจบเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าผลสอบนะคะบ่ทันได้ออกมาเด้อค่ะจะบ่ฮู้ว่าสิเป็นจั่งใดนะคะถ้าเกิดสอบผ่านก็สิได้ใบรับรองนะคะหรือว่าใบประกาศนียบัตรนะคะถ้าเกิดบ่บ่ผ่านก็บ่ได้พี่น้องแต่ว่าถามพี่ชาแล้วพี่ชาเราก็บ่ได้ซีเรียสค่ะแอนก็โล่งอกแน่ค่ะตอนนี้นะคะพี่ชาเราอยู่อีกห้องนึงนะคะเราเฮ็ดงานอยู่นะคะแอนก็เลยต้องนั่งกินผู้เดียวพี่น้องคะมาค่ะเพื่อบ่ให้เป็นการเสียเวลาพี่น้องนะคะมากินนำกันค่ะมื้อนี้ตั้งใจตำแบบว่าแซ่บๆเลยเด้อพี่น้องบ่ได้กินโดนแล้วค่ะตำบักหุ่งก็ได้อืมอืมแซ่บพี่น้องอืมไก่ทอดกรอบแห้งพี่น้องจ้ะฟังแต่เสียงหยำเอาละค่ะ ส่วนพิซซ่ากินน้ำอยู่ค่ะแต่ว่าเรากินข้าวมาแต่เฮียนแม่ผัวแล้วค่ะ ช่วงนี้เราก็สิเน้นเคลียร์งานหลายเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเสาร์อาทิตย์นี้เราอยากพาแอนไปพักผ่อนค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวสิเก็บภาพบรรยากาศนะคะถ้าเกิดได้ไปพักผ่อนก็ได้ บรรยากาศงามๆพี่น้องมาฝากค่ะ ช่วงนี้แม่ผัวเราอั่น เบิ่งคลิปแอนดูดูพี่น้อง เราบ่ได้ตั้งใจสิเบิ่งดอกจ้าแต่ว่า YouTube เพิ่นละแนะนำนะคะเพิ่นให้กดเข้ามาเบิ่ง เพิ่นจ่มอีกแล้วพี่น้องเพิ่นว่าอั่น ฉันเห็นอั่นแอนมื้อใดเธออั่นแอนก็นั่งแต่กินข้าวกินข้าวจักเว้ากับผู้ใดนั่งกินข้าวอยู่เบิดมื้อเบิดเว็นไปเบิ่งยามใดก็เห็นแต่แอนกินข้าวว่าซั่นพี่น้อง <laughs> คิดไปคิดมาก็อยากอายเลาพี่น้อง นี่ค่ะไก่งวงทอดหลายคนถามเข้ามานะคะว่าคุณแอนทอดไก่งวงจังไดทอดหมูจังไดคือสีงามแท้ นะคะพี่น้องคะ แอนบ่ได้ผสมหยังเด้ค่ะแอนทอดแบบบ่ได้ใส่เครื่องปรุงค่ะพี่น้องนะคะหั่นแล้วก็ทอดน้ำมันร้อนๆเดือดๆเลยค่ะนะคะใช้เวลาประมาณ ห้าถึงเจ็ดนาทีพี่น้องก็สุกนะคะ ห้าถึงเจ็ดนาทีพี่น้อง เพราะว่า ทอดพวกของทอดพวกอันไก่พวกหมูสิแอนบ่ค่อยใส่เครื่องปรุงแหมบ่โซเดียมมันหลายพี่น้องแต่อันเอามากินกับแกล้มซุมมันตำบักแตงตำบักหุ่งสินะคะมันก็หลายโพดกันสิมาหมักกันนี่อีกตำกันไปอีกพี่น้องแฮ่งสิอ้วนพี่ออกพี่ออกค่ะบ่ไหว อืม ถึกใจถึกคิงครับพี่น้องเอ้ย อืม อืม แซ่บคักพี่น้อง ค่ะครับลืมซื้อข้าวเหนียวพี่น้องมาไว้ทำมา ว่าสิเฮ็ดอ่อมกินค่ะ ว่าสิเฮ็ดอ่อมไก่กินเนาะ มีตะไคร้อยู่ค่ะพี่น้อง บัดลืมซื้อข้าวเหนียว อืม โอ้ ว่าสิเผ็ดบ่เผ็ดเด้พี่น้องบ่รุ่นสิได้ใส่พริกหลายกว่านี้อยู่จ้ะ คิดว่าสิเผ็ดบัดบ่เผ็ด โอ้ย สงสัยสิได้ไปหาซื้อของตลาดเวียดนามแล้วพี่น้อง อาหารไทยเริ่มเบิดหลายแล้วค่ะ กุ้งก็บ่มีแล้วพี่น้อง ข้าวอั่น เจ้านี่ค่ะหอมมะลินี่ก็เบิดแล้วค่ะ อืม พี่น้องจ๋า เบิดแล้วค่ะพี่น้องคะกะ เดี๋ยวจะขอปิดคลิปก่อนก็แล้วกันนะพี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆนะคะที่เขามาทักทายแล้วก็เป็นกำลังใจให้แอนนะคะพี่น้องเดี๋ยวแอนก็สิพยายามนะคะเฮ็ดคลิปนอกบ้านนะคะอัปเดตพาไปเบิ่งบ่หันบ่งี้นะคะเห็นความแตกต่างความเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆพี่น้องเด้อบ่ว่าสิเป็นเก็บเห็ดเนาะ บ่ว่าสิเป็นเก็บสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่พี่น้องนะคะคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก็แล้วกันนะคะขอบคุณหลายๆขอให้ทุกคนนะคะมีความสุขดูแลสุขภาพด้วยนะคะสวัสดีค่ะ